วันนี้มาเปิดครัวอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาตำเขาเรียกว่าหยังเหรอตำซั่วตำซั่วหมี่ ตำซั่วหมี่เด้ปกติเขาจะเห็นแต่แบบว่าพวกตำเส้นข้าวปุ้นตำเส้นหยังเสียนบอแต่ว่าวันนี้เรามีค่ะนี่ ก่อนบักใหญ่เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กุ้งแล้วก็ใส่หมูยออันดับแรกเดี๋ยวเราสิมาลวกก่อนเด้เราจะมาลวกก่อนลวกหมูยอแล้วก็กุ้งนะคะนี่ ว้ายตื่นมืด นี่ว้าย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  นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟไว้ก่อน อันนี้เขาจะเอาไว้แบบประมาณนี้ปิดไฟไว้เลย นี่ค่ะ เอาไว้แบบนี้ก่อนนะทุกคนนะใจเย็นก่อน มาให้มาเริ่มตำกันเลย พริกเหมือนเดิมพริกกระเทียมนะคะ นี่
เผ็ดอีกแล้ว
เผ็ดอีกแล้วจ้าวันนี้ต้องแซ่บๆไงเธอมาเดี๋ยวเราจะตำข้างล่างนะ ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวนะ ขอแป๊บนึงได้ไหม ขอยิบไปนำกันได้ปะแป๊บนึง <laughs> ลืม จะมาสิฟงดง ใส่ลงไปตอนนี้เลย แล้วก็จะเป็น อันนี้ คือน้ำตาลนะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตำเลยนะทีนี้ ใส่เปล่า มาตำเลยค่ะ ใส่เป็นบอกพริกสดค่ะเพราะว่าบอกพริกแห้งขั้นตำมันน่าแหลกโพด กระเด็นใส่หนาคอย ทุกคนต้องระวังด้วยนะไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้คือถึงหนาอีหลีเมื่อกี้ แล้วก็แสบ มาพอแล้วค่ะขึ้นข้างบนเลยจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะขึ้นข้างบนเลยนะจ๊ะ
สิขึ้นทางบนอย่างเดียวเลย
<laughs> ก็มันชินขึ้นข้างบนไงเธอ งั้นตำข้างล่างมันบ่ถนัดนะใส่มะเขือเทศค่ะหนึ่งลูกจุกๆเหมือนเดิม เพราะว่ามันหน่วยใหญ่เนาะ เอาจริงๆเนี่ยที่เห็นใส่มะเขือเทศหลายๆจะไม่กินนะทุกคนแต่เป็นคนที่บ่กินมะเขือเทศ มะนาว มะนาวไว้นี่แบบเลิศเกิน นี่ ใส่ลงไปเครื่องปรุงตามใจชอบเลย น้ำปลา แล้วก็น้ำกระเทียมดองนิดนึง พอแล้วก็สิเป็น ปลาร้า เหมือนเดิมเลย เราต้องการน้ำหลายๆแน่นอนเธอ เพราะว่ามันเป็นเส้นหมี่ไง มาแล้วเราก็จะมาโคเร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  โคเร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 
ใส่กระเทียมดองบ่
ใส่แล้ว ใส่ไปแล้วไง ชิมก่อน ขาดยังวะ ขาดความอร่อยนี่ <laughs> อีกนิดนึง ตั้งใส่ถือกันบ่บุ
เธอยังบ่ได้ใส่กระเทียมดอง
ตี
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
วายุก็เป็นแมงแมง
ต้องใส่
โอเค
เจอพอดี
พอแล้วพอดีเป๊ะมาแล้วเดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อน เดี๋ยว เออใส่หลดเนาะแล้วใส่มีก่อนวะ
มาดูน้ำเด้อ
เอา
<laughs> กิน
ใส่นี่แล้ว
กินอย่างเดียว
ตัดสินใจแล้ว ป๊าด ตำรอบนี้คือสมมติเป็นตะหลายเทจะได้สกินเหลือเนี่ย อุ้ยไม่ได้เลยนะแล้วก็เส้นหมี่ทุกคน เส้นหมี่ไว้ๆของเราปกติเดี๋ยวขออนุญาตสีกมันก่อนมันจะได้แบบว่าเวลาเรากินมันจะได้ง่ายๆนะ แล้วเราก็จะมาเอาตัวนี้แหละใส่เหมือนเดิมเนาะไม่เป็นไรหรอกช่างมันที่เหลือ มาค่ะ เริ่มละ ขันมีผัก แบบว่าใส่แบบอย่างหอมๆแต่ก็ใส่ไปน้ำก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเหมียวไม่ชอบชอบแบบเพียวๆ ชอบแบบอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ซั่วมี ค่อยๆกินบ่ซั่วมีแบบ จำได้ว่าตอนสมัยแบบเรียนประถมเรียนป.ขี้ไก่จังซี้ซื้อกินดีดี เมื่อก่อนมันก็สิมีแบบตำบักหุ่งขายในโรงเรียนจังซี้เนาะ ก็สิมีซั่วมีซั่วข้าวปุ้นจังซี้นะเสร็จแล้วทุกคนชิมก่อน เป็นคนมากินตำบักหุ่งตั้งแต่ใดเท่าใดแล้วค่ะทุกคน เกิดมากอะกินตำบักหุ่งเลย <laughs> บ่แม่นแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว ขออนุญาตซิม อร่อยมาก อร่อยสุดๆเธอเคยกินไหมเนี่ยซั่วมีเธอเคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคยกินหรอ
อืม
อ๋อคือบันนอกแต่ <laughs>
เป็นไง
อร่อยค่ะ มันแบบนี้ไม่อร่อยยังไงอ่ะรู้เรื่องไหม แบบ พอแล้วทุกคนจ๋า อร่อยมาก มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะเธอ อันนี้ตักบ่ บ่ตักดอกเทรส
เทเลย
ยังไม่ขวมอ่ะนะ ประเด็นอะเนี่ย เดี๋ยวเด้อ กดครบอีกจักบาทก่อน เรียบร้อยจ้ะ แต่กระเด็นเข้าตา เดี๋ยวเราขอจัดจานก่อนแป๊บนึงนี้โอ้ยสวยๆมากเลยสวยๆมากเลยเธอ น่ากินมาก น่ารักน่าเอ็นดูตะมูตะมีตะปุตะปีมากทุกคน